น้ำย้อยใส่โทรศัพท์ฝนตกค่ะพี่น้อง
นิหน่าพาแซ่บมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้นิน่าสิพามาเฮ็ดต้มส้มไก่ใส่ใบหม่อนจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า
วิธีเฮ็ดค่ะ ต้มน้ำให้เดือดจ้ะพี่น้องจ้าใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ หอมแดง ใส่ลงไปเลยจ้าพริกก็ใส่ลงไปเลยจ้าพี่น้องมะขามเปียกก็ใส่ลงไปเลยจ้า เครื่องของเฮานะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะพี่น้องคะของเฮาเป็นหม้อใหญ่ค่ะ ใส่หลายจักหน่อยค่ะพี่น้อง ตามด้วยผงนัวค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้าต้มให้เดือดค่ะ ให้ให้กลิ่นสมุนไพรออกค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยจ้ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปจ้า เพื่อความนัวค่ะพี่น้องนี่นาก็สิพามาเก็บสมุนไพรใกล้ตัวไปใส่ค่ะ ใบหม่อนจ้ะพี่น้องจ้าฝนมันตกค่ะบ่ได้เข้าไปทางในเอาใบแก่ใบอ่อนก็ใส่ไปโลดค่ะคะแนนมันนัวเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ น้ำย้อยใส่โทรศัพท์ฝนตกค่ะพี่น้อง โตดลงไปเลยจ้า สมุนไพรค่ะ ใบหม่อนจ้ะพี่น้อง เลือดก็ใส่ลงไปเลยจ้า เห็ดก็ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง แล้วเราก็มันช้อนฟองออกด้วยจ้ะพี่น้องจ้านี่ช้อนฟองออกเรื่อยๆค่ะ น้ำซุปเราจังใสน่ากินค่ะพี่น้อง จ้ะ ตักออกเรื่อยๆค่ะ มันเป็นน้ำส่วนเกินค่ะ ตักออกไปเลย
กะว่าไก่สุกแล้วก็ใส่บักเขือเทศลงไปจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่มความส้มนัวจ้า ชิมรสชาติเบิ่งค่ะ
ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้าปิดท้ายค่ะพี่น้องค่ะแล้วละจ้า
จากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ้า แซ่บเสยจ้า